ก็มีสองท่านครับคุณจิราพร สินธุไพรกับคุณภาคภูมิบูลประมุข ครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันจิราพร สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้า ในฐานะกรรมาธิการค่ะ ก่อนอื่นดิฉันดิฉันต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับการอภิปรายแล้วก็ความเห็นของท่านสมาชิกนะคะที่ได้ลุกขึ้นอภิปรายเมื่อ สักครู่ที่ผ่านมานะคะต้องเรียนว่าสำหรับกระทรวงการต่างประเทศค่ะในเบื้องต้นเนี่ยค่ะนโยบายหลักของรัฐบาลนะคะคือการมุ่งขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจเพื่อประโยชน์ของประชาชนนะคะโดยอาศัยภาคเอกชนขับเคลื่อนเป็นหลักในขณะที่รัฐบาลมีหน้าที่มีบทบาทในการสนับสนุนนะคะดังนั้นกระทรวงการต่างประเทศค่ะนอกจากจะมีภารกิจในการส่งเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างประเทศการเสริมสร้างยกระดับการพัฒนาของไทยให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลและการและพันธกรณีระหว่างประเทศแล้วค่ะสำหรับกระทรวงการต่างประเทศนี้นะคะก็ ยังมีบทบาทนะคะในการที่จะต้องเป็นบทบาทการทูตที่ช่วยเหลือคนไทยและธุรกิจของคนไทยในต่างประเทศหรือเราที่เรียกกันว่านโยบายการต่างประเทศในเชิงรุกซึ่งต้องทำงานร่วมกันกับหน่วยงานอื่นๆในฐานะทีมประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะที่มีทูตเกษตรมีกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะมีกระทรวงพาณิชย์ที่มีทูตพาณิชย์นะคะดำเนินการร่วมกันอยู่ค่ะ ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่า ในงบประมาณของกระทรวงการต่างประเทศนะคะที่ ปีนี้ตั้งงบประมาณไว้ที่ ห้าพันหกสิบสาม ล้านบาทเศษนะคะทางกระทรวงการต่างประเทศได้วางโครงการ แนวทางแผนงานต่างๆให้สอดคล้องกันนะคะกับงบประมาณ แต่ว่า อย่างไรก็ดีค่ะเมื่อเข้าสู่การพิจารณาของชั้นกรรมาธิการแล้วก็ในชั้นอนุกรรมาธิการเองนะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยตัวแทนทั้งของฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านนะคะที่ทำงานร่วมกันเนี่ยเราก็ได้ร่วมกันพิจารณางบประมาณ ก้อนนี้อย่าง รอบคอบแล้วก็รัดกุมที่สุดเท่าที่จะทำได้ในระยะเวลาที่จำกัดนะคะซึ่งก็เป็นการพิจารณาตามหลักเกณฑ์นะคะที่มีการปรับลดงบประมาณ ที่ให้ความสำคัญกับการดำเนินการตามนโยบายของนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะคะแล้วก็เป็นการพิจารณาเหตุผลนะคะความจำเป็นความคุ้มค่าผลสัมฤทธิ์ผลการดำเนินการแล้วก็ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับรวมถึงเราพิจารณาถึงการดำเนินงานและผลการใช้จ่ายงบประมาณในปีที่ผ่านมาแล้วก็พิจารณาว่าหน่วยงานจะสามารถใช้จ่ายงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่นะคะรวมถึงต้องพิจารณางบประมาณนะคะให้โครงการรายการต่างๆสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่ง เมื่อพิจารณาตามหลักเกณฑ์เหล่านี้แล้วนะคะทางอนุกรรมาธิการนะคะอนุกรรมาธิการเศรษฐกิจหนึ่ง ก็ได้สรุปร่วมกันเห็นชอบให้กระทรวงการต่างประเทศปรับลดงบประมาณจำนวน สองร้อย ล้านบาทนะคะซึ่งเป็นการเป็นมติของอนุกรรมาธิการทุกท่านนะคะที่เห็นพ้องต้องกันไม่ได้มีการโหวตค่ะให้ปรับลดงบประมาณในก้อนนี้ซึ่งก็รวมถึงอนุกรรมาธิการท่านสันนิวานขออนุญาตเอ่ยนามนะคะที่ได้เห็นตรงกันว่าต้องปรับลดในจำนวนสองร้อยล้านบาทนี้ ซึ่งที่สามารถปรับลดได้สูงขนาดนี้นะคะถ้ามาดูในรายการเนี่ยจะเห็นว่ามีหลายรายการที่เมื่อซักถามในชั้นอนุกรรมาธิการแล้วทางหน่วยงานไม่สามารถดำเนินการได้ทันในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะรวมถึงบางรายการเนี่ยมีปัญหาในการดำเนินการก็สามารถที่จะพับไว้ก่อนแล้วก็เริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะในส่วนของงบลงทุนนะคะที่มีการก่อสร้างอาคารนะคะที่สถานเอกอัครราชทูตณ เวียงจันทร์นะคะเป็น งบก่อสร้างวงเงินทั้งหมด หกสิบสอง ล้านบาทเศษ มีสองรายการเกี่ยวเนื่องกันคือเป็นค่าก่อสร้างแล้วก็ค่าควบคุมงานซึ่งปรากฏว่าจากการซักถามในชั้นกรรมาธิการนะคะก็ทราบว่ากระทรวงการต่างประเทศอยู่ระหว่างการปรับปรุงราคากลางคาดว่าจะสามารถก่อหนี้ผูกพันงบประมาณได้ในช่วงต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้สามารถเลื่อนการดำเนินการออกไปได้แล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอันนี้สามารถปรับลดงบประมาณได้สูงถึง สี่สิบ ล้านบาทก็ด้วยว่าระยะเวลาที่เหลือกับการใช้งบประมาณในช่วง ห้าหก เดือนที่เหลือเนี่ยค่ะหลังจากที่จะมีการอนุมัติไปก็มีแผนดำเนินการกิจกรรมรายบางรายการที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะได้แจ้งว่าไม่สามารถดำเนินการได้ทันเช่นค่าปรับปรุงสิ่งก่อสร้างห้องปฏิบัติการต่างๆแล้วก็ มีอีกหลายรายการที่สามารถจะเลื่อนไปในปี หกแปด ได้ แล้วก็ยังมีอีก บางรายการนะคะที่เมื่อได้สอบถามอย่างละเอียดรอบคอบโดยท่านอนุกรรมาธิการทุกท่านจากฝ่ายค้านและรัฐบาลก็ทราบว่าไม่สามารถจะดำเนินการได้ทันปี หกแปด นะคะก็อย่างเช่น การใช้ค่าใช้จ่ายในการประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่นะคะก็ปรับลดงบประมาณไปได้ ยี่สิบแปด ล้านบาทแล้วก็ บางรายการก็เมื่อซักถามไปแล้วนะคะก็คืออย่างเช่นการประชุมในต่างประเทศเนี่ย ทราบว่า ตั้งงบประมาณไว้อย่างเช่นการประชุม ไอ พี อี เอฟ เดิมตั้งงบประมาณประมาณ สี่ ล้านบาทแต่ว่าอนุกรรมาธิการสามารถปรับลดลงไปได้ถึง สาม ล้านบาทเพราะว่าการเจรจามีความคืบหน้านะคะทำให้ มีการปรับการเจรจาจากที่แบบเป็นตัวต่อตัว in person กลายเป็นว่าปรับโดยการใช้ออนไลน์เข้ามาก็ทำให้ทางหน่วยงานสามารถปรับลดได้มากขึ้นนะคะซึ่งก็ต้องเรียนอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะว่าทาง กระทรวงการต่างประเทศเองหลังจากที่อนุกรรมาธิการมีมติให้ปรับลดไปสองร้อยล้านบาทนะคะก็ ไม่กระทบกับภารกิจหลักของกระทรวงอันนี้อนุกรรมอนุกรรมาธิการก็พยายามที่จะทำงานโดยที่ปรับลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นออกไปในขณะเดียวกันก็ไม่ให้ตึงตัวจนเกินไปให้หน่วยงาน ประสบปัญหาในการดำเนินการกับภารกิจหลักนะคะก็กระทรวงต่างประเทศหลังจากที่อนุกรรมาธิการได้ปรับลดงบประมาณก็ได้ไปปรับแผนการดำเนินการให้สอดคล้องกับภารกิจและระยะเวลาที่เหลือหลังพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีมีผลบังคับใช้โดยมีแผนรองรับการดำเนินภารกิจด้านการต่างประเทศซึ่งตอบสนองต่อนโยบายรัฐบาลในมิติต่างๆตามวงเงินที่จะได้รับการจัดสรรนะคะอย่างไรก็ดีฉันคิดว่าข้อคิดเห็นของท่านสมาชิกนะคะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะเป็นข้อสังเกตที่ไว้พิจารณา สำหรับประกอบการจัดทำงบประมาณในปีถัดๆไปได้นะคะดิฉันจึงขอยืนยอดการปรับลดงบประมาณตามกรรมาธิการเสียงข้างมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ <coughs> ขอบคุณครับ มีอีกท่านหนึ่ง